ตลาดนัดจุดผ่อนปรนไทยลาวบ้านแจมป๋องเนี่ย ป้า ผ่อเฮือเนี่ยโต้คลื่นนะครับเนอะ ผ่อเฮือนะปุ้นโต้คลื่นนะ อ๋อ เนาะ เนี่ยไปกลับนะ นี่เนาะ อันนี้เฮือคนไทยนะครับ ธงชาติสี ธงไตรรงค์นะครับเนอะ อันนี้เฮือไทยนะครับเนอะ อันนี้เฮือไทยนะครับเนอะ จอดเทียบท่านี่นะ นะครับ ผ่อตะปุ้นเนาะ ถ้าเฮือของปี้น้อง สปป. ลาวเนี่ย เปิ้นส่งแล้วก็กลับเนอะ นะครับ เปิ้นมีข้อตกลงกั๋นจะอี้เด้อ อันนี้ตลาดนัดจุดผ่อนปรนไทยลาวบ้านแจมป๋องนะ นั่นนะ เปิ้นไปแบบสบายๆ นะ ก๋างจ้องด้วยนะครับเนอะ ผ่อลอ ก๋างจ้องด้วยนะ บ่ต้องกั๋วรีบร้อนเนี่ย ผ่อลอ ก๋างจ้อง อ๋อ คลาสสิกขนาดนั้นนี่ครับเนอะ เนาะ เอา ไปแล้วเด้อ เอา เดินทางปลอดภัยครับ สปป. ลาว เอาละ ปุ้นก่ำลังจะมา ตังปุ้นจะกลับ เอ้า สวัสดีครับ